ตั้ม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีการหาเงินใน IRO นะครับผมสำหรับคนที่เล่นอาชีพ Mechanic นะครับผมหรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่มาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเอ้ยเราไม่รู้จะหาเงินยังไงดีนะผมเพราะเห็นของมันหลักประมาณ ร้อย เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่น Mechanic เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันครับผมก็คือเราจะมีสกิล Greed ติดตัวทันทีนะฮะสกิลนี้นะผมเป็นสกิล quest ของ Bs นะครับ แล้วมันจะมีสกิลหนึ่งของคลาสสามที่ชื่อว่า Lava Flow นะครับผมซึ่งสกิลนี้นะครับมันเป็นแบบ fix damage นะผมคือที่เลเวลห้าเนี่ยมันจะ fix damage คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะผมทุกๆครึ่งวิมันจะออกอยู่ห้าวิสิเนี่ยมันบอกห้าวินะผมเจ็ดคูณเจ็ดรอบตัวคือวงมันกว้างมากประมาณเต็มวิก็คือ สามพันหกร้อย นะฮะซึ่งมันจะทำให้เอ้ยเราไม่จำเป็นต้องมีของอะไรเลยก็ได้นะผมมาตัวเปล่าใช้ของอีเดนเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็ไปทำ damage ข้างในนั้นได้แรงมากนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะผมถ้าผมใช้ของอีเดนหมดนะโอเคอันดับแรกครับผมใส่ของอีเดนก่อนนะฮะไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้เพิ่ม def นะฮะเป็นหมวกจากการเปลี่ยน mechanic นะฮะ อ่าใส่ของอีเดนไปนะครับอ่าอันนี้เป็นขวานอีเดนนะครับ อันนี้ออฟ ออฟไป attack บวกสามเปอร์แล้วก็ออฟ ตัวตีมังกรแรงขึ้นสองใบนะฮะแล้วก็อันนี้แนะนำครับผม หามาใช้จะคุ้มมากครับผมก็คือ restore นะครับผม คือเอาไว้ regen เอช พี นั่นแหละนะครับผมลองซื้อมาใส่ดูคุ้มนะฮะคุ้มกับการเล่น Lava Flow แบบนี้นะครับ อ่ะหลักๆของอีเดนก็หมดแล้วเนาะมีนี้แล้วก็อันนี้แก้ตาบอดนะผมจะใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะฮะผมใส่ไปงั้นเองนะครับแล้วก็แหวนนี้ได้จากการเปลี่ยนอาชีพนะฮะหลักๆประมาณนี้ครับผม status ผมอัพเป็นสาย Vit Strength อยู่แล้วนะครับ Vit Strength Dex นะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะฮะไปไปไปอ่าบอกไว้ก่อน Lava Flow ใช้ เอช พี หนึ่งร้อยนะครับผมก็ เอ่อให้นั่งรอ เอช พี regen ให้มันครบหน่อยแล้วกันนะครับโอเคได้ เอช พี แล้ววิธีการนะผมง่ายๆนะผมใส่ของนะฮะแล้วก็ใส่มีด Moonlight Dagger นะผมทุกครั้งที่โจมตีมอนจะได้ เอช พี สามขึ้นมานะครับและเราก็เข้าอีเดนนะครับเพื่อไปเข้าตัว Low ที ไอ นะฮะ Low ที ไอ เนี่ยเป็น dungeon พิเศษครับผมที่มันจะยัดมอนเข้าไปในนั้นเต็มเลยแล้วผมแล้วแต่ละสัปดาห์ก็จะหมุนเวียนวันกลับสับไปเรื่อยๆนะครับผมคุยกับตัวนี้ครับแกรมนะฮะ ถ้าใครมี quest ก็รับ quest เดี๋ยวผมเลือกข้อแรกนะครับผมแล้วมันจะตอบคำถามนิดหน่อยครับผมเพื่อรับ quest นะฮะมันจะเป็นการล่ามอนสองชนิดชนิดละสี่ร้อยตัวแต่ถ้าใครรับ quest แล้วก็กดอันนี้ครับ warp me นะครับ to Player Dungeon ครับ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับคนที่เข้ามาที่นี่ได้ครับผมก็คือคนที่มี quest ติดอยู่หรือไม่ก็เลเวลไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลเวลให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไว้นะผมคือเก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อยได้อยู่นะผมแต่ห้ามเกินนั้นนะครับ อ่านี่ครับผมสัปดาห์นี้มันเป็น Sleeper กับ Elder นะครับผมมันก็มีคนรับ ตัว พวกของพวกนี้อยู่นะผม อย่างเงี้ยนะฮะก็มีคนรับเรื่อยๆครับผมบางทีเนี่ยก็จะเป็นพวก Elder Blast อะไรอย่างเงี้ย รับกันทีหลายพันนะครับไปครับแล้วเราก็กด buff เลยครับผม ปึ๊บ มาวิ่งนะครับ จะเห็นว่าข้างในนี้มอนมันเยอะนะผมเราก็ lava flow ซะนะฮะ อ่าแต่เรื่อง เอช พี เนี่ยเราต้องปั๊มเองหน่อยนะผมหรือว่าถ้าใครมีหมวกดีๆที่สามารถที่สามารถดูด เอช พี ได้นะผมเช่นหมวก หมวกไลเวิร์ดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอามาก็ได้นะฮะแต่นี้ผมใส่ให้ดูว่าเอ้ยใช้ของอีเดนก็ได้อยู่นะครับแค่ปั๊มเยอะๆหน่อย โอ้เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวจะปั๊มไม่ไหว เนี่ยจะเห็นว่าของมันหล่นตามพื้นเต็มเลยนะครับ เราก็แค่วิ่งไปกรีดนะฮะแล้วก็วิ่งนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ damage มันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะฮะ เรามีหน้าที่คือกรีดแล้ววิ่งกรีดแล้ววิ่งนะครับ อ่าแต่ถ้ามีหมวกเพิ่ม เอช พี เนี่ยหมวก regen เอช พี เนี่ยก็จะสบายกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้มันจะดูตึงๆไปนิดนึงนะครับแต่เวลาเดี๋ยวเราปั๊มสู้นะฮะเพื่อเลเวลและเงินของเรานะครับนี่แหละเราจะประหยัดการ regen เอช พี ไปได้เยอะนะผมคือไม่ต้องปั๊ม เอช พี แล้วเหลือแค่ทำยังไงกับ เอช พี ให้พอนะผม อ่า Lava Flow เนี่ยมันจะมี damage สองช็อตครับผมช็อตเปิดครั้งหนึ่งนะผม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะฮะแล้วก็ช็อตที่เป็น per sec อ่ะอีกหนึ่งเนี่ยอีก หนึ่งพันแปดร้อย ต่อวินะฮะตั้มตึบตึบตึบ นี่แล้วก็จะมีคนทิ้งของไว้เพียบเลยนะผมก็เข้าทางเรานะฮะเก็บมาซะเก็บเสร็จแล้วก็วิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวตายนะฮะ เฮ้ยชุบ <laughs> นี่แหละจะมีคนเอา บี เอส มากรีดเหมือนกันนะผมก็วัดใจกันไปว่าใครเร็วกว่ากันนะฮะ Elder Bar นะผมอาทิตย์นี้ราคาแรงนะฮะ ตั้ม นี่แหละฮะเดี๋ยวเอาไปขายของให้ดูนะครับผมว่าได้เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บกรีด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 แล้ววิ่งกรีดแล้ววิ่งนี่แหละครับวิธีหาเงินง่ายๆใน ไอ แอล โอ นะฮะ ใครที่ไม่มีตังค์ครับผมลงทุนซื้อ Moonlight Dagger หน่อยนะครับ อ่ากับของปั๊มนะครับผมอ่าเลเวลร้อยแล้วนะฮะมาแล้ว Rebellion มาแล้วก็ไป ป่ะว่ามอนใน Low-Ti อ่ะเลือดน้อยทั้งนั้นอ่ะนะครับเออมันมีโอกาส stun ด้วยนะ stun แล้วก็ burn ด้วยนะครับผมของไอตัว Lava Flow เนี่ยโอ้ยนิดนึงนิดนึง เงิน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 เฮ้ยนี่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 อาทิตย์นี้มัน Sleeper นะครับผมอ้าวตายซะ Sleeper เนี่ยมัน drop ตัวมีด Crimson ด้วยนะผม Crimson Dagger นะฮะมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับดูซิว่าเนี่ยไม่กี่นาทีเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะฮะ ได้ cookbook โยนไปเลยนะฮะ แหวนอันนี้ไม่แน่ใจว่าแหวนอะไรนะผมเนี่ยโอลิเล็กเจ็ดอันเนี่ยก็ เอ่อโอลิโอลิใหญ่มันก็ละเจ็ดหมื่นนะครับผมอันนี้สกอร์ขายไปไฟแซนเก็บไว้ไฟแซนขายคนได้นะผม อันนี้ใบไว้ขายได้ หนึ่งพัน นะฮะ ขายคนนะครับผมอ่ะเนี่ยแสนสี่นะครับผมได้ตัว Crimson Dagger มาสองอันก็ไปลุ้นเอานะครับ แล้วก็โอลิ หนึ่งก้อนกับอีกสองเม็ดเล็กนะครับผมแล้วก็แหวนนะฮะแล้วก็ทัดดีนะครับผมถ้าไม่คิดอะไรมากก็ขายไปเลยก็ได้นะฮะเนี่ยได้มา สองแสนห้าหมื่น แล้วนะครับแล้วก็ เข้าอีเดนไปนะครับ คือบางอย่างมันขายคนได้ด้วยไงนะครับ ถ้าดูง่ายๆก็คือดูว่าข้างในดันนั่นแหละเขารับอะไรกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อแว่นส่องก่อน อยากรู้ว่าจะเป็น Crimson Dagger ธาตุ Holy หรือเปล่านะครับผม ถ้า Holy นี่โอ้โหรวย บอกเลยว่าได้อีกเป็น M อ่ะ แหวนเป็นชิโนบิแซดนะครับผม Crimson Dagger ธาตุน้ำ ธาตุลม โอ้ ไม่ได้ไม่ได้นะผม อันนี้ไม่ค่อยแพงนะฮะ เก็บไว้แจกนะครับ ใครอยากได้ Crimson Dagger นะผมก็พิมพ์คอมเมนต์ชื่อตัวละครมาได้เลยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปขายของในดันต่อนะฮะ ฮึบ นี่ได้อีก หมื่นแปดพัน นะครับยิบ แล้วก็จะมี Elder Branch นะครับผม Elder Branch เนี่ย ไอตัวเนี้ยคนทำรูไนท์นะครับผมรูไนท์เขาใช้กันนะผมขายได้อันละ ห้าพัน นะครับ นี่ก็ได้อีกแสนหนึ่งนะผมก็เมื่อกี้คร่าวๆก็มัน เอ่อเท่าไหร่แล้วอะ สามแสนกว่าแล้วนะผมยังไม่รวม Crimson Dagger อีกสองอันนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะผมเก็บกันแป๊บเดียวเองก็โยนหมุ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 นกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ง่ายๆครับผมวิธีหาเงินในเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ